ฮึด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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงฮะ
มันเมื่อยแดดบ่ได้เมื่อยงานเมื่อยแดด
วิน ผมลุกขึ้นนี่หน้ามืดเลย ลุกขึ้นแห้งไรซุมื้อนี้ต้อง
แดดคักอีหลี ต้นไม้หลายบ่แพ้แต่บ่มีใบ
มันยามใบมันหล่นเนาะ <laughs> ไอ้สิว่าแนวใด
หาก็ห่มหาก็มีห่มอยู่นี่
มื้อนี้เราอยู่วัดป่าวังกกเดือ
ป่าอีหลี
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยพี่น้อง อีแม่เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ป่าอีหลี อีแม่สิแกงฟักทองมื้อนี้
แกงฟักทองใส่หม้อ
ใส่หม้อ ร้อนร้อนบ่มีหม้องสิ
ฮ้อนอีหลีฮ้อนแบบว่าโอ้ ข้อยซุมลูกกัน อยู่ในห้องแอร์คัก ก็ยังมันแอร์ก็บ่สู้แดดไง ให้ว่าเปิดแอร์นี่
สิไปอั่นนี่ก็มันหลายก็บ่ได้ เอ้านี่สิตาย
เพราะฉะนั้นแล้วฤดูที่ซุมมันอ้ายคอนไว้แล้วแหละถ้าอยู่มันห่มจักหน่อยอยู่มื้อนี้เนาะ
แม่น บ่มีห่มเลยอย่าว่ามีห่มบ่มีห่มเลย
บ่
หาก็ห่มนี่
นั่น
ตา เย ตักน้ำมาอั่นเทใส่ถังเขาให้พระเอกเนี่ยเขาเจ้าว่าเขามันฮ้อน
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำแข็งมีโต่งมาไป
อากาศร้อนแล้วว่าอยากกินข้าวร้อนนะ
เอาน้ำแข็งมาใส่ <laughs> เมานู่นนั่งแงเมานู่นทางคุณ
โอ้เก่งห้าน้อยหัวหน้าบอกว่าซื้อเอาเด้อห้าน้อยสิออกเจ็ดหก
โอ้ย ทอดการเก่งแล้วมัน วันนี้ คนงานก็เฮ็ดเวียกบ่ได้เนาะ แต่อีตนเพิ่นอยู่เด้
ถามว่ามาฮอดเร็วบ่มาฮอดเร็ว แต่มันเฮ็ดงานบ่ได้มันร้อน
มันลงของบ่ได้ มันเหล็กถูกแดด
มันร้อนคักอีหลีแล้วบัดทีนี้เหล็กถูกแดด
มือโพงแล้ว
แม่นใส่ถุงมือก็ช่าง
สอดคือเก่าครับอีหลีผมเคยเฮ็ดแล้ว
แม่นใส่ถุงมือก็ช่าง แล้วบัดทีนี้ เขาเจ้าก็ญาดกันปูสาดรถเราก็แล่นเข้าลำบาก
สาดบ่มีหม้องฟิวเลยนี่
แม่น
สิได้โอ้ยเก็บภาพให้เขาเจ้าอยู่มื้อแลง สิได้เก็บภาพมุมสูงให้เพิ่นอยู่
อืม
แต่ว่าสาดนี่บ่มีหม้องปล่องฟิวเลยว่าซั่นเถาะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ดีดีทางลงครัวก็ได้
มีฮอดโรงทานมีฮอด
เขาเจ้าเฮ็ดแนวแนวอยู่แนวกินเขาเจ้าเฮ็ดตั้งเรียงซ้ายหลายผู้ใดไปก็ได้กินผู้ใดไปก็ได้กิน
อืม มาฮอดเราก็ไปกินโลด
มาฮอดก็ผู้ใดคันผู้ใดมันย่างขึ้นไปก็ได้กินเอา
เออ
คันสิรอให้เพิ่นเอาลงมาเสิร์ฟนี่
แล้วโลด
อย่าว่าเถาะ ตั้งแต่เจ้าของก็บ่อยากออกจากร่ม
โอ้ร้อนร้อน
มันร้อนคักอีหลี
เมื่อยแบบ เฮ็ดเวียกบ่เมื่อยเดะ
เห็นต้นผักหวานไปอีแม่เห็นต้นผักหวาน
อยู่ไส
แตกขึ้นนี่แหมนี่ต้นหนึ่งอยู่เทิงโพนนี่ อีกสองต้นหนึ่งอยู่หน้ารถตาทีบอีกต้นหนึ่งอยู่หน้าห้องน้ำกำลังปลงยอดอีแม่อีแม่สะออนแหม
โอ้อยู่เทิง โอ้ สิไปหาเก็บของเพิ่นเด้อเพิ่นสิว่าให้เด้อ
อืมยกมือใส่หัวเอาแล้ว
<laughs> เฮ็ดเวียกมันบ่เมื่อยกะด้อดอกมันแต่มันเมื่อยมัน
เฮ็ดเวียกน่ะมันบ่ได้เมื่อยเลยมันเมื่อยแดด
มันล้ามันเมื่อยล้าแรง
มันล้าแดดมันเมื่อยแดด
ไปหาแต่งของก่อนแม่
ครับ
นี่บ่นี่บ่ เสียงโพนนี่โอ้ยอีหลีอะ